สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อย วันนี้เราก็จะพาไปดูความเคลื่อนไหวของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนั่นเองครับสหพันธ์ชาวไร่อ้อยหึ่มปิดโรงงานน้ำตาลหลังถูกดึงเป็นสินค้าควบคุมจวกแทรกแซงราคาของน้ำตาลนั่นเองครับก่อนไปฟังรายละเอียดก็ช่วยกดและติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสหพันธ์ชาวไร่อ้อยหึ่มปิดโรงงานน้ำตาลหลังถูกดึงเป็นสินค้าควบคุมจากการแทรกแซงราคาของรัฐบาลนั่นเองครับเมื่อเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนายนราธิปอนันตสุขหัวหน้าสำนักงานสหพันธ์ชาวไร่อ้อยแห่งประเทศไทยกล่าวว่าขณะนี้กำลังหารือกันในสมาคมเพื่อขอพบนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ถึงสาเหตุของการไม่ให้ปรับขึ้นราคาและดึงราคาน้ำตาลมาเป็นสินค้าควบคุมหลังจากที่ได้ลอยตัวราคาน้ำตาลตามข้อตกลงการค้าเสรีซึ่งถือว่าเป็นการแทรกแซงกลไกการตลาดกระทบชาวไร่อ้อยหากยังยืนยันที่จะไม่ขึ้นราคาน้ำตาลกลุ่มชาวไร่อ้อยพร้อมเดินหน้าปิดโรงงานน้ำตาลไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายน้ำตาลออกจากโรงงานไปได้นั่นเองครับ ที่ทำเนียบรัฐบาลนางสาวพิมพัฒนาวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าหลังจากกระทรวงพาณิชย์มีมติไม่ให้ปรับขึ้นราคาน้ำตาล สี่ บาทต่อกิโลกรัมนั้นกระทรวงอุตสาหกรรมจะกลับไปหามาตรการที่จะมาช่วยเหลือกลุ่มชาวไร่อ้อยเพราะที่ประชุมครม.เห็นชอบให้น้ำตาลเป็นสินค้าควบคุมแล้วตามมติที่ประชุมคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการนั่นเองครับซึ่งกระทรวงก็เห็นใจชาวไร่อ้อยที่ต้องเผชิญกับต้นทุนที่สูงขึ้นและการที่กระทรวงพาณิชย์ดึงเป็นสินค้าควบคุมไม่ได้เป็นการหักหน้ากระทรวงอุตสาหกรรมแต่เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ต้องช่วยกันดูแลสินค้าให้กับประชาชนจะได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในส่วนของน้ำตาลนั่นเองครับนี่ก็คือเป็นคำอธิบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองครับและสุดท้ายนี้มีความคืบหน้าเช่นไรเดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งให้รับรู้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ